เพื่อนจ๋าวันนี้ป้านุชจะตากกล้วยนะคะทุกคนป้านุชได้ สั่งที่ตากกล้วยนะคะทุกคนจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นตาข่ายนะคะทุกคน สั่งลาซาด้านะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะ ทำกล้วยตากนะคะทุกคนกล้วยเยอะเนาะ จะไม่รู้เอาไปทำอะไรหมดนะคะขายก็ขายได้อยู่แต่ว่าไม่หมดนะคะพอกล้วยน้ำว้าป้านุชเยอะนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวป้านุชก็ จะเอาตะข่ายไปล้างนะคะทุกคนล้างนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคนจ๋าเพื่อสั่งมาแล้วก็ต้องจะเอากล้วยไปตากนะคะทุกคนวันนี้เห็นแดดออกเยอะนะคะ เดี๋ยวป้านุชจะพาไปดู กล้วยน้ำว้าของเราเลยนะคะที่จะตากแดดนะคะทุกคนค่ะทุกคนกล้วยน้ำว้าของป้านุชนะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋า
นี้นะ
เมื่อวานนี้ป้านุชได้ตัดต้นกล้วยเนาะ เพราะว่าเขาสุกคาต้นสูงมากเลยป้านุชตัดลงมาคราวนี้เขาก็ช้ำนะคะทุกคนจ๋าป้านุชก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะเยอะมากนะคะทุกคน ป้านุชขายแล้วมันก็เหลือเนาะ คราวนี้เมื่อวานตัดอีกใหม่ เนี่ยกล้วยเมื่อวานเองนะคะทุกคนป้านุชจะตากนะคะทุกคนจ๋า ยังไม่งอมเลยนะคะ ถ้าคนไหนชอบกินหวานๆก็ต้องปล่อยให้งอมนะคะป้านุชไม่ค่อยชอบกินหวานเท่าไหร่นะคะทุกคน ก็จะทำประมาณนี้นะคะ เราก็จะปอกกล้วยนะคะทุกคนจ๋าแล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลยนะคะทุกคนจ๋า วิธีล้างกล้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ป้านุชก็ได้เอาปอกกล้วยนะคะทุกคนจ๋าไม่ใช่กล้วยดิบนะคะเป็นกล้วยสุกเนาะ ก็สุกแล้วนะคะทุกคนจ๋าป้านุชเอามาล้างน้ำแล้วก็เอาที่ขอบๆแบบนี้นะคะทุกคนที่ดำๆแบบนี้เอาออกให้หมดนะคะทุกคนจ๋า ล้างเพื่อไม่ให้มีทรายมีขยะนะคะทุกคน ป้านุชจะผ่านะคะทุกคนจ๋าผ่ากลางเนาะ บางคนก็ไม่ผ่ากลางนะคะบางคนก็ผ่ากลางเนาะทำไม่เหมือนกันนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็จะผ่านะคะทุกคนจะทำกล้วยตากม้วนนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวก็จะทำให้ดูเป็นขั้นตอนไปนะคะทุกคนวันนี้แค่ตากก่อนเนาะยังม้วนไม่ได้ <laughs> จะทำตากก่อนนะคะทุกคนตากประมาณ5วันหรือว่า7วันนะคะ ตากไปแล้วก็กลับไปนะคะทุกคนตากไปก็ วันหนึ่งก็ตากแล้วก็กลับด้านบนลงค่อยๆกลับไปนะคะทุกคนจ้าให้เพื่อเขาแห้งนะคะทุกคน เดี๋ยวป้าหนูก็จะทำให้ดูตอนต่อไปนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้กล้วยตากนะคะทุกคน หนึ่งแดดแล้วนะคะทุกคนจ๋า ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชจะตากอีกนะคะทุกคนอันนี้ก็ได้หนึ่งแดดแล้วนะคะป้านุชขออนุญาตใช้มือจับเลยเนาะ หนึ่งแดดแล้วนะคะป้านุชล้างมือสะอาดแล้วนะคะ นี่หนึ่งแดดแล้วนะคะเดี๋ยวป้านุชก็ จะเอาไปตากแดดที่สองนะคะทุกคนนี่ประมาณหนึ่งแดดนะคะคอยดูตอนที่สองต่อไปเนาะสองแดดนะคะอันนี้หนึ่งแดดค่ะ อันนี้แดดที่สี่แล้วนะคะทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ ตากกล้วย แดดที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะแดดที่ห้าป้านุชก็จะเอาไว้แค่ห้าวันเนาะ แดดที่ห้าก็จะเอาไปนึ่งแล้วก็จะเอามา ทำให้ดูอีกนะคะทุกคนจ๋า อันนี้แดดที่ห้าแล้วนะคะป้านุชชอบกินแดดนี้นะคะทุกคน ไม่ต้องหามมากนะคะบางคนเขาเอาหามมากนะคะทุกคนเขาชอบหวานเขาก็ต้องเอากล้วย แบบสุกหามมากนะคะแต่ป้านุชเอาแค่สุกพอดีพอดีนะคะทุกคน ก็จะกินอร่อยนะคะทุกคนจ๋านี่นะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวครั้งที่ห้าป้านุชจะเอาไปตากอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนป้านุชก็จะทำคลิปให้ดูเนาะนะคะทุกคนจ๋าอันนี้ครั้งที่สี่เนาะตากแดดที่สี่นะคะเดี๋ยวแดดที่ห้าป้านุชก็เก็บเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเย็นนี้ป้านุชก็จะเก็บเลยนะคะก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะทุกคนจ๋าดูต่อไปนะคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นแดดที่5แล้วนะคะ ทุกคนจ๋าแดดที่5แล้วนะคะ ก็จะมีจุดดำๆนี่ก็คือว่า เขามีเม็ดนิดหน่อยเนาะมันก็จะออกดำๆเนาะ ป้านุชไม่ได้แกะออกนะคะป้านุชก็จะตากเลยนะคะ ทุกคน ตากอีกแดดหนึ่งนะคะ เอาคว่ำลงเลย เอาข้างบนขึ้น ป้านุชก็จะเริ่มตากอีกนะคะ ทุกคนจ๋า พอตากแดดที่5แล้วเดี๋ยวป้านุชก็ ก็เอาไปนึ่งนะคะ เอาไปนึ่ง กล้วยมันแตกตาก3 วันเนาะเพราะว่าป้านุชเอาเข้าตู้เย็นทุกวันนะคะทุกคนพอตากเสร็จป้านุชก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะ แล้วตอนเช้าป้านุชก็เอามาตากแดดอีกนะคะทำอย่างนี้ไปให้ครบ5 วันนะคะทุกคนป้านุชจะใช้แค่5 วันเนาะ บางคนเขาก็จะใช้7 วันนะคะเป็นอาทิตย์นะ แต่ป้านุชจะเอาแค่นี้แล้วก็จะเอาไป นึ่งนะคะทุกคนจ๋า เอาไปนึ่งอีกนะคะ วันที่นึ่งเดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปให้ดูอีกนะคะทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะเอากล้วย <coughs> ออกไปตากก่อนนะคะ ป้านุชได้ซื้อตาข่ายมานะคะทุกคนเนี่ยตาข่ายแบบนี้เลย ปลอดภัยไร้กังวลนะคะไม่มีแมลงวันไม่มีตัว อะไรทั้งนั้นนะคะทุกคน เพื่อจะได้กิน ให้สะอาดนะคะทำอย่างป้านุชเนาะ พูดถึงถ้ากล้วยไม่ค่อยห่ามนะคะเขาก็จะแข็งแล้วก็สีขาวอย่างนี้นะคะ แต่ต้องให้ห่ามหน่อยนะคะทุกคนห่ามนิดหน่อยเนาะไม่ต้องถึงกับจะดำมากนะคะ ถ้าเราชอบกินยังไงเราก็ทำไปเนาะทุกคนจ๋า ทำได้นะคะ ชอบกินขาวขาชอบหามหน่อยๆสุกหน่อยๆก็จะออกขาวๆแข็งๆนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้เสียหายเนาะเพราะเรา ลดน้ำตาลไงทุกคนจ๋า ลดน้ำตาลเพราะหามมากๆเขาก็จะมีน้ำตาลอีกนิดหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนจ๋า ครบ5 วันเดี๋ยวป้านุชก็จะเอามานึ่งให้ดูต่อไปนะคะต่อไปนะคะทุกคนจ๋า นี่นะคะถ้าชอบกินน้ำหามมันก็จะหวานมากน้ำตาลเยอะนะคะ นะคะเพื่อนๆนี่มันมีชั้นบนด้วยนะคะทุกคนดูนะ ป้านุชก็จะใส่ชั้นบนเลยเนาะ เพราะว่า ป้าก็เพิ่งจะทำครั้งแรกนะคะทุกคนจ๋า นี่ครั้งแรกเนาะป้านุชก็ได้สั่งที่เก็บของเนี่ยอย่างเงี้ยมาตากแดดใส่ปลาก็ได้นะคะทุกคน ใส่ปลาก็ได้เนี่ย ไปตากปลาไปเลย เรามีอะไรเราก็ตากอันนั้นป้องกันมะเร็งวันนะคะเพื่อสุขภาพของเราเนาะ ทำอะไรที่มัน กินแล้วไม่มีสารพิษต่อร่างกายทำไปนะคะทุกคนจ้า เนี่ยไม่ได้เสียหายอะไรเนาะก็ไม่แพงนะคะ100 กว่าบาทเอง แต่ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรนะคะ ซื้อมาก็อยากจะทำให้มัน สะอาดเนาะดูดีนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวดูรายการต่อไปนะคะเดี๋ยวป้าหนูจะทำให้ดูเนาะอาจจะเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวป้าหนูจะเข้าไป เอาไป พรุ่งนี้คิดว่านะ เพราะมันครบพอดีไง ถ้ามาไงก็วันนี้นะคะทุกคน เพราะว่ามัน5วันนี้แล้วเนาะ เนี่ย เดี๋ยวป้าหนูจะเข้าไปนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาทำต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆดูเนาะ กินกล้วยตากเพื่อสุขภาพนะคะ ทุกคนจ๋า ดูตอนต่อไปนะคะ
วันนี้ก็วันที่5แล้วนะคะ ทุกคนจ๋า ตากกล้วยนะคะ ทุกคน กล้วยตากเนาะ ป้าหนูก็จะเอาเข้ามากับในถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอา จะทำให้กล้วยแบนนะคะ ทุกคน เพื่อจะให้สวยงามนะคะ เนี่ย ป้าหนูก็จะไล่กล้วย เนี่ย ป้าหนูก็จะทำแบบนี้เลยนะคะ บางคนเขาก็จะเอาอย่างอื่นเนาะ อะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าป้านุชใช้สากเลยนะคะ ทุกคน สากกระเบือตำพริกเนาะ เนี่ย ก็จะค่อยๆไล่แบบนี้นะคะ เขาก็จะแบนนะคะ ทุกคนจ้า เขาก็จะออกมาแบบ สวยงามนะคะ หาอะไรไม่ได้ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วน ป้านุชไม่ได้ใส่ถุงมือก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าป้านุชล้างมือสะอาดแล้วนะคะ นี่หน้าตากล้วยตากก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ฝานกล้วยก่อนเนาะ ตอนแรกป้านุชผ่ากล้วยลูกหนึ่งอ่ะ กล้วยสุก ก็ผ่ากลาง แล้วพอเขาแห้งในวันที่5ป้านุชก็เลยเอาสากเนาะ เอาสากนะคะทุกคน ก็กดลงไปคลึงแบบนี้นะคะ ก็ให้เขาแบนเนาะ สากนี่ดีที่สุดนะคะทุกคน ไม่ต้องหายาก ไม่ต้องทำยากอะไรเลยนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ทุกคนจ๋า ทำเองกินเองเนาะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะคะ เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ถุงพลาสติก หุ้มไว้นะคะ เขาจะได้ไม่หัก ไม่เสียอะไรเนาะ จะได้ออกมาแบบสวยงามนะคะ ทุกคนเนี่ย หน้าตาเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ต่อด้วยนะคะ ต่อจากเมื่อกี้นะ ขั้นตอนป้านุชก็จะเอากล้วยลงไปนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋า เพื่อจะไม่ได้ให้เสียเวลานะคะ นึ่งกล้วยนะ นึ่งกล้วยประมาณสัก10นาทีนะคะ ทุกคนจ๋า ลงเอาไปนึ่งเลยนะคะ ไม่ต้องกวนนะคะ เทลงไปเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องไปเรียงเขาเนาะ เดี๋ยวเขาก็ เข้ามาหากันเอง แล้วก็เอาแกะๆออกซะหน่อย เพื่อไม่ให้ติดนะ ฆ่าเชื้อนะคะ ทุกคนจ๋า แต่ไม่มีแมลงวันเกาะนะคะ เราฆ่าเชื้อแบบว่าไงอ่ะ พอตากหลายวันนะคะ ทุกคน ก็มีแค่ลมนะคะ ไม่มีแมลงวันเกาะเลยนะคะ แต่เราจะฆ่าเชื้อนะคะ ทุกคน ทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปตากแดดอีกสักหน่อยนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็เอาไปตากแดดอีก ให้เขาพอนั่นสักหน่อย ให้เขาพอแห้งๆนะคะทุกคน เราก็เก็บเลยนะคะ เก็บเข้าตู้ได้นะคะทุกคนจ้า ก็กินได้เลยนะคะ สำหรับแบบนี้ไม่ต้องไป ทำอะไรมากเนาะ เพราะเราทำเองกินเองเนาะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวป้านุชก็ จะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาไปตากแดดอีกครั้งนึงนะคะ ตากแดดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บเข้าตู้เลยเนาะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ บ๊ายบาย